ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เนี่ยมาการันตีตัวเซนลิลี่กัน 2 การันตีนะครับ ก็คือ 30,000 แสงนะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยคลิปสุ่มไม่ค่อยได้มี เพราะว่าเราจัดตัวพิมพ์ตัดแดงแล้วแบบ คือณตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ กล่องดองผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ มีกี่กล่องนะเรามี 7 กล่อง <laughs> แล้วแบบเกลือเงียบเผื่อๆอาจจะไม่ต้องใช้ซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้นเนี่ยลิลลี่ก็เราก็เลยผมก็เลยแบบยั้งมือแบบยั้งแล้วยั้งอีกยั้งแล้วยั้งอีกแบบตีมือไว้อะเบรกไว้ตลอดนะครับ จนถึงเอ้ยผมคิดว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องมา จัดแล้วแหละนะครับสำหรับตัวลิลลี่นะครับ เพราะว่าผมก็ยังอยากที่จะ ตอนตู้หมดเนี่ยได้6ดาวอยู่นะครับ เพราะว่า รอบนี้คือแบบผมกลัวล้นจริงๆ เพราะเราล้นไปทุกตัวนะครับ มาจัดไปคลิปแรกเราได้ปะวะ เหมือนคลิปแรกเราน่าจะไม่ได้ปะวะ เอาไม่รู้ว่าคลิปแรกได้ไหมที่ 15,000นะ แต่คลิปเนี้ย 30,000อ่ะ ต้องมา 30,000 ถ้ามา1ตัวนี้คือเราจะอัพดาวชิลมากครับ แฮ่ๆโอ้ยเป็นกระตุย ซึ่งแพ็คที่เกี่ยวกับตัว Awake Series เนี่ยก็ยังมีขายอยู่ในเกมนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมกับร้าน Cookie Land Shop ได้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าท้าย patch เนี่ยถ้ามันยังไม่ถึงเนี่ยผมอาจจะรูดแพ็คนี้นะครับ ไม่ก็พวกแพ็คแสงอะไรประมาณนั้น ต้องแบบท้ายจริงๆอ่ะผมแบบกาแบบวันท้ายอ่ะ <laughs> 14 แล้วครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง อย่าไปอย่าไป โอเคครับ ต่อครับ เฮ้ย ตอนนี้เป็น 60 แล้วเหรอ โอ้โห ชึบๆ ได้มาอีก2ก้อนครับ เป็น 16 แล้วก็จัดต่อ อุ้ย เป็นพ่อมด ไม่มี ไม่เห็นลาไม่แต่ตัวไม่แต่อะไรเลยวะ ตอนนี้เรา 16 ครับ 50 นะครับ ก็ได้ขึ้น นี่ขนาดแบบผมเติมไปน้อยมากอะ Awake Lily อะ ผมยังตั้ง3ดาว Awake อะ <laughs> แล้วคิดดูถ้าผมใส่ไม่ยั้งนะ โอ้โห ไม่อยากจะคิด ล้นไป10ดาวแล้วมั้งตอนเนี้ย <laughs> แบบยั้งแล้วจริงๆนะอันเนี้ย ไม่เคยแบบยั้งเรื่องการเติมถ้าแพท Awake Lily มาก่อนนะ ปกติแบบเราเติมแบบไม่คิดไงแบบใส่แล้วใส่ตลอดแล้วมันก็ล้นมาตลอด <laughs> ตอนนี้110แล้วครับ 120สงสัยการันตีแรกน่าจะแตกนะครับ ดวงเราอ่ะน่าจะแตกไม่น่าจะได้ คือถ้า1การันตี 15,000 ได้1ตัวนี่คือแบบแม่งโคตรโหดมาก เพราะมันจำนวนแสงมันน้อยไง แล้วมันออกเนี่ยคือแบบสุดจัด ดูแล้วน่าจะไม่ โอ้ยการันตีแรกได้มา10ก้อนนะครับไม่ได้เป็นตัว26มันใช้แพ็คเด้งฮันแน่ ฮันแน่แพ็คมันอยู่กี่วันน่ะ แพ็คมันอยู่ ผมอยู่ทั้ง7วันหลังตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ ผมคิดว่าภายใน7วันนี้ผมน่าจะปิด job ตู้ Awake Lily กับเกลือได้เลยนะ อันนี้ 26/50 นะครับ ถ้าเราไม่ได้เลยก็จะเป็น 36/50 ซึ่งก็จะขาดเยอะอยู่นะครับ ต่อครับ เฮ้ยจะ ต่อเนื่องครับ ไม่มาหน่อยสักหนึ่งตัวจริงๆหรอวะนี่ผมเหงามากเลยนะ คือแบบไม่มาเลยอ่ะคืออย่าว่าอย่างนี้เลยนะแต่ว่าแต่ Awake Lily เลยนะแค่ไอ้3หน่อมันยังไม่ออกมาให้ผมลุ้นเลยอ่ะ โอ้ยมันซามัน sad นะมา3หน่อนี่แหละ กว่าจะมา ฮ่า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  โกโก้ ปึ๊บปึ๊บมี2พิมพ์ผมว่าแบบเนี้ยอันเนี้ยมีลุ้นนะครับมีลุ้น2พิมพ์โหถ้า2ตัวนี้คือแบบ easy มาก2ตัวนี้คือแบบโอ้โหแบบลอยลำอ่ะเราแบบแทบจะลอยลำอ่ะ อันนี้รอบแรกยังไม่เท่าไหร่นะครับ จึ๊บจึ๊บแล้วก็รอบ2ครับเอายัง ตัวแรกยังไม่ถึงคิวตัวแรกมา Awake Lily Awake โอ้ epic เอ้าผมกด skip ได้โอ้โหแต่ไม่ได้ว่ะเฮ้ย ลิโอ้ยมาเฉยเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดเลยว่าไอ้ตู้ธรรมดา Awake ตู้ธรรมดาลิลลี่ผมก็เกลือ Awake ลิลลี่นี่ถ้าเกลืออีกผมไม่ไหวจริงแต่ตอนนี้ไม่เกลือแล้วครับมา46แล้ว เท่ากับว่ายังไงเราขึ้น4ดาวแน่นอน4ดาวเจอกันเฮ้ยมาอีก2ก้อนว่ะ แจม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  โอ้ยดิเห็นเขียวๆไอ้เราก็นึกว่าลิลลี่แม่งเอ้ยเป็นโกเวอร์ มันสีมันเหมือนอะทรงมันเหมือนมันมีแบบหมวกคือมันก็ไม่เหมือนเราแบบตาเราอะตาเราแบบมัน auto คิดอะมันคิดโดยจิตใต้สำนึกว่าเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่ง Awake ลิลลี่เลย <laughs> ทำไมมันใช่ แล้วมันอู่บัตเตอร์โลนะครับผมไมเลทแบบกระจายแล้วตอนนี้ ไมเลทแล้วผมตอนนี้อัดคลิปนี้เท่าไหร่วะเนี่ย 808,000แล้วครับ 808,000แล้ว มาไหม Awake ไม่มาเว้ย Awake ลิลลี่ จัดมาหน่อยดิ อีกสักตัวรู้เรื่องรอบสุดท้ายแล้วครับเฮ้ย แต่ก็ยังดีอย่างน้อยคลิปนี้มา1ตัวก็ชื่นใจนับก่อนนับก่อน
ขอให้มันเป็น
เราอัพขึ้น4ดาวแป๊มแป๊ม4ดาวเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมี
ที่สว่าง
ตัว เอฟเฟกต์เปลี่ยนใช่ไหม แต่ผมใส่ skin หรือเปล่าวะมันเลยไม่เห็นนะครับ นี่ถ้าร่างธรรมดาน่าจะเห็นอยู่ ดูตรงไหนวะน่ะ อ๋อนี่ไงการเปลี่ยนแปลงนี่ไง อ๋อมีฉากผมก็เพิ่งสังเกตว่าฉากมันเปลี่ยน นะครับถ้าตอนนี้เรา4ดาว4ดาวก็จะแบบตัวข้างหลังก็จะอลังการขึ้นมาหน่อย คาถาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่ตัวเอฟเฟกต์ข้างหลังนะครับนี่แต่ผมชอบใส่ร่างมืดมากกว่านะ แล้วร่างมืดเราจะเห็นไหม ร่างมืดไม่โชว์ มีแพ็คเด้งไหมนั่นไงเด้งมาเท่ากับว่าตอนนี้มีเด้งมา2แพ็คนะครับแพ็คนี้อยู่กี่วัน7วันเท่ากันโอเค ผมมีเวลาในการจัดหาให้มันครบแล้วค่อยตัดสินใจว่าเอ้ยใน7วันนี้เราจะใส่ตัว2แพ็คนั้นหรือเปล่านะครับ นี่ใกล้ละใกล้ตันแล้วนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำนะเดี๋ยวแผ่นหน้าเนี่ยเห็นว่าจะเป็นต้นไม้พันปีเนาะต้นไม้พันปีเนี่ยผมก็เตรียมพิมพ์ตัดขาวไว้เยอะแต่ผมกะว่า พันปีผมอาจจะไม่ได้เอาดาวเยอะ <laughs> เกลียดคำนี้ผมพูดทีไรแล้วแม่งจบ9ดาวทุกตัวเลยว่ะพันปีอาจจะเอาสัก7ไหมแล้วก็ ไม่รู้อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้หรือ6อะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าเรามีพิมพ์ขาวแล้วเดี๋ยวพิมพ์ขาวกับเพชรเนี่ยผมน่าจะไปใช้หนักๆตอนแพท แม่มดถ้าแม่มดเป็น legend เนี่ยเราจะได้หาทั้งแม่มดที่เป็น legend แล้วก็พันปีด้วยเลยนะครับมันถ้ามันต่อกันเนี่ยเราจะได้พอที่จะดองๆเก็บไปได้อันนี้ผมจะใกล้ขึ้นการันตีอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะได้กล่องเลือกมาอันหนึ่ง ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ Awake Lily 4ดาวแล้วจ้ะสวัสดีครับ